เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนเงินลงทุนให้กลายเป็นความมั่งคั่งระดับมหาศาล จนถูกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งการลงทุนได้ วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายที่เป็นตำนานคนนี้กันครับ Warren Buffett ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับคือมูลค่าทรัพย์สินโดยประมาณของเขา 145,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ เกือบทั้งหมดเนี่ยมาจากมันสมองกับ 2 มือของเขาล้วนๆเลยนะครับ ในการลงทุนในตลาดหุ้น ตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่ความรวยนะ แต่มันคือบทพิสูจน์ของแนวคิดที่เฉียบคมที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันนี่แหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้บัฟเฟตต์แตกต่างเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่คือวิธีคิดของเขาเลยที่มักจะสวนทางกับคนส่วนใหญ่ตลอด อย่างคำพูดนี้ที่บอกว่า การมองโลกในแง่ดีเกินไปคือศัตรู มันทำให้เราต้องหยุดคิดเลยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะในขณะที่คนอื่นกำลังมองหาโอกาส เขาอาจจะกำลังมองหาความเสี่ยงอยู่ก็ได้ เขาเนี่ยได้รับฉายาว่าเทพพยากรณ์แห่งโอมาฮานะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่ทุกคำพูดของเขาเนี่ยจะมีค่าเหมือนทองคำ เพราะมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำราเรียน แต่มันคือบทเรียนที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์จริง และความสำเร็จที่คนทั้งโลกต้องยอมรับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่แก่นแท้ของปรัชญาบัฟเฟตต์กันเลยดีกว่า ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เรามองการลงทุนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยครับ อ่ะ เรามาดูความแตกต่างตรงนี้กันนะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาลงทุนเขาจะเป็นนักเก็งกำไรใช่ไหมครับ คือจะตื่นเต้นกับราคาหุ้นที่มันขึ้นขึ้นลงลงรายวัน แต่บัฟเฟตต์เนี่ยเขาสอนให้เราคิดแบบเจ้าของธุรกิจครับ เขาจะถามว่าบริษัทเนี้ยทำธุรกิจอะไรกันแน่ อีก 10 ปีข้างหน้ามันจะยังอยู่ไหม เขาสนใจที่คุณค่าจริง ๆ ของมัน ไม่ใช่เสียงซุบซิบของตลาด ลองคิดภาพตามนะครับว่า ถ้าทั้งชีวิตของเราเนี่ยเราลงทุนได้แค่ 20 ครั้ง โอ้โห เราจะเลือกหุ้นแต่ละตัวอย่างพิถีพิถันขนาดไหนครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่บัฟเฟตต์ต้องการจะบอก เขาอยากให้เราคิดให้หนักๆทุกครั้งที่ตัดสินใจลงทุน เหมือนกับเป็นเจ้าของที่รักและก็หวงแหนธุรกิจของตัวเองมากๆ บัฟเฟตต์เขามีเพื่อนในจินตนาการคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Mr. Market <laughs> เขาเปรียบตลาดหุ้นเนี่ยเหมือนเพื่อนคนนี้เลย ที่แบบอารมณ์แปรปรวนสุดๆ เดี๋ยวก็ดีใจ เดี๋ยวก็ซึม บางวันก็แฮปปี้มาก อยากจะมาขอซื้อหุ้นจากเราในราคาแพงๆ บางวันก็ดิ่งสุดๆ อยากจะเทขายทุกอย่างให้เราในราคาถูกๆ หน้าที่ของเราคืออะไรล่ะครับ ง่ายมากเลยครับ ก็แค่อย่าไปอินกับอารมณ์ของเขา แต่ให้ใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของเขาซะ ซื้อตอนเขากลัว ขายตอนเขาโลภ นี่แหละครับเคล็ดลับ พอเราปรับ mindset ได้แล้วใช่ไหมครับ สเต็ปต่อไปก็คือการสร้างนิสัยที่ถูกต้อง ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เบื้องหลังกำไรมหาศาลพวกนั้นบัฟเฟตต์มีหลักการอะไรที่ยึดถือมาตลอดชีวิต อันนี้เหมือนเป็น checklist ทองคำของบัฟเฟตเลยนะ ก่อนที่เขาจะเอาเงินไปลงที่ไหนเนี่ย เขาจะถามคำถามง่ายๆ แต่โคตรทรงพลังพวกนี้เสมอ สังเกตไหมครับว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ เขาแค่อยากลงทุนในธุรกิจที่ดี ที่เขาเข้าใจ แล้วก็บริหารโดยคนเก่งกับคนซื่อสัตย์ก็แค่นั้นเอง ประโยคนี้คมมาก ผมชอบมากเลยครับ บัฟเฟตเขาบอกว่าความเสี่ยงจริงๆ เนี่ยมันไม่ได้มาจากตลาดที่ผันผวนหรอกนะ แต่มันมาจากการที่เราไม่รู้ต่างหาก ไม่รู้ว่าเรากำลังเอาเงินไปลงกับอะไรอยู่ การบ้านและความเข้าใจนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของนักลงทุนทุกคน ทีนี้จากทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ เราสามารถสรุปแก่นของปรัชญาบัฟเฟตต์ออกมาเป็น 2 บทเรียนสำคัญๆที่ไม่ว่าใครก็สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้เลยครับ บทเรียนข้อแรกเลยนะครับ และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือเราต้องฝึกมองให้ทะลุราคาที่มันวิ่งวิ่งอยู่บนจอเนี่ย ไปให้ถึงคุณค่าที่มันซ่อนอยู่จริง ๆ ข้างในครับ แล้วไอ้มูลค่าที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรล่ะ บัฟเฟตต์เขาอธิบายง่าย ๆ เลยนะ ว่ามันก็คือการที่เราต้องประเมินให้ได้ว่า ตลอดชีวิตของธุรกิจนี้ มันจะปั๊มเงินสดเข้ากระเป๋าเจ้าของได้เท่าไหร่ คิดซะว่าเรากำลังซื้อเครื่องปั๊มเงินนะครับ เราต้องสนใจว่าเครื่องนี้มันปั๊มเงินให้เราได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ไปสนใจว่าวันนี้คนอื่นเขาซื้อขายเครื่องนี้กันกี่บาท พอเรารู้แล้วว่าของชิ้นนี้มันมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ บทเรียนข้อ 2 ก็ตามมาติดๆเลย นั่นก็คือเราต้องสร้างกรอบป้องกัน หรือที่เขาเรียกว่า ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเสมอครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับ เรื่องสะพานเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่สร้างสะพานให้รับน้ำหนักได้แบบพอดีเป๊ะๆเราต้องเผื่อเอาไว้เยอะๆใช่ไหมครับ การลงทุนก็เหมือนกันเป๊ะเลย ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยก็คือการซื้อของดีในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าจริงมากๆ เพื่อเป็นกันชนให้กับเรา เผื่อว่าเราอาจจะคิดผิด หรือมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นมา สรุปง่ายๆเลยก็คือ 1. ประเมินมูลค่ามันให้ได้ก่อน 2. ใจเย็นๆ รอจังหวะที่มันลดราคาแบบกระหน่ำและ 3. คอยเข้าไปซื้อในราคาที่มันถูกมากๆ ไอ้ส่วนลดตรงนั้นแหละครับ คือทั้งกำไรและก็ความปลอดภัยของเรา แต่เรื่องราวของบัฟเฟตต์เนี่ยมันไม่ได้จบแค่การเป็นมหาเศรษฐีนะครับ สิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่จริง ๆ คือบทสรุปของความมั่งคั่งทั้งหมดที่สร้างมา ว่าสุดท้ายแล้วเขาทำไปเพื่ออะไร และนี่คือคำตอบครับ บัฟเฟตต์ให้คำมั่นสัญญาไว้เลยนะ ว่าทรัพย์สมบัติของเขา เกือบทั้งหมด ย้ำว่าเกือบทั้งหมดนะครับ กว่า 99%จะไม่ได้ตกเป็นของลูกหลาน แต่จะถูกมอบคืนให้กับสังคมครับ และนี่ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ ตลอดเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบริจาคไปแล้วมากกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันน่าทึ่งมากตรงที่ว่าเงินที่เขาบริจาคไปเนี่ยมันมากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาเคยมีในปี 2006 ซะอีก สุดยอดจริง ๆ ครับ และเจตนารมณ์ที่ยิ่งใหญ่นี้ก็จะยังคงดำเนินต่อไป ผ่านลูกๆทั้ง 3 คนของเขา ที่จะมาช่วยกันดูแลมรดกเพื่อการกุศลนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าความมั่งคั่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต จะยังคงสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ต่อไปอีกนานแสนนานเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดของ Warren Buffett ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิด นิสัย หรือบทเรียนชีวิตของเขา ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า มีอะไรบ้างที่เราพอจะหยิบมาปรับใช้เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของเราเองได้ ไม่สำคัญเลยครับว่าเป้าหมายของเราจะเล็ก หรือจะใหญ่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ